นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งหนึ่งนะครับผม มาวันนี้นะครับ ในสุดผมก็ทนไม่ไหว แล้วก็ไปหามาจนได้นะครับว่า ถ้าผมอยากอยากลุยกับพวกเขา ผมจะต้องทำยังไงบ้างนะ ซึ่งพวกเขาที่มาพูดถึงมานานแสนนานก็คือ quest นี้นะครับ จริงๆแล้วมันอยู่กับผมมาตลอด แต่ว่าผมไม่ได้คิดถึงเลยครับ นั่นคือ event quest นะครับ ที่ไปโหลดมานะครับ แล้วมันจะมีคู่นี้อยู่นะ แถมยังอยู่ใน Foreign Arena ด้วยนะครับผม ซึ่งจะเห็นได้ว่า <laughs> ไม่มีคนช่วยนะครับ หมายถึงว่าไม่มีสองสี่พี่น้องนะครับ ชิบหายแล้ว ไม่ได้สู้แบบโอ้เดี่ยวๆมานานนะครับ เอ่อ จะรอดไหม แต่แถมยังไม่ยอมกินดีอีกชั้นลืมนะครับ แล้วก็ผมแอบไปดูมาแล้วครับว่าคู่นี้ครับเขาก็ดาบที่ใช้ได้มากได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นดาบนี้แหละ ดาบสายฟ้านะครับ แล้วก็ ผมคิดว่ามันคงไม่จริงจังอะไรมาก แต่ว่าก็คงต้องแอบ แอบจริงจังนิดนึงเนาะ แล้วก็เอาพวกนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอคราฟของแป๊บ Pitfall Trap Shock Trap ไม่มีเลย นี่มีสิบเจ็ดก็ถ้าได้มันก็ ผมคิดว่ามันคงไม่ยากมากหรอกมั้ง ธรรมดามันก็ไม่ได้ยากอะไรอยู่แล้วแน่เอ่อ auto yes โอเค เอาเดี๋ยววันดักไปเลยก่อนนะ เดี๋ยววันดักหนึ่ง แล้วก็เมกามอนครับ เพราะว่าไม่มีใครช่วยมานาน ต้องเติมพลังเองนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็น่าจะครบแล้ว ไปดูกันครับว่าจะตายไหม ถ้าตายนี่มันเลยนะครับ บอกเลย
Ready to go.
เอาละ
Feels good.
เรามาดูกันครับ จะรอดไหม ของมาหน่อยสิ เสียงลมมันช่างดังเหลือเกิน มันดังแล้วก็เงียบในคราวเดียวกันนะครับ เอ่อ ของที่ต้องใช้แน่ๆนะครับ กินเข้าไป ของที่ต้องใช้แน่ๆ ต้องเป็นสิ่งนี้ครับ มาดูกัน ไม่มีคนช่วยด้วย เขาอยู่ไหน อะ คนเดียวเหรอ อ๋ออยู่คนเดียวก็สวยดิ นี่ไง อยู่คนเดียวก็สวยดิ อืม สวยดิ สวยดิ ตัวใหญ่จังวะ ตัวอะไรเนี่ย Gold หรือ Silver เนี่ย Silver เหรอ อืม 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 โอ้ย โดนพิษ ตัวอะไรครับเนี่ย นี่คือตัวอะไรครับ อ๊บ อือหือ โกเหรอ เดี๋ยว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  อ๋อหลบก่อนหนึ่งที ถ้าสู้ทีตัวแบบนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เคสในฝันเลยสิ โอ้ ต้องกินเองนะครับ หนึ่งที่ ป้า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 ไม่โดน แถมโดนเอง ไม่โดน แถมโดนเองแบบนี้ อืม อืม หลบก่อน แล้วก็หนึ่งทีได้ไหม ได้สิ เออ โอ้โห โดนอัด
Love you, buddy.
โอ้โห โอ้โห พิษเขาอย่างแรงนะครับ นี่ไง อะไร ทำอะไร โอ้โห นี่ไง แหม นิดเดียว เดี๋ยวนี้ก็โกรธแล้ว เดี๋ยวนี้ก็โกรธใช่ไหม โอ้ย ท่านี้มันหลบ กลายเป็นท่าที่หลบยากมากครับ โอ้โห ดุจังวะตัวนี้ เฮ้ย ดุจังเฮ้ย ดุจังเฮ้ย ดุจังเลยเฮ้ย มันไม่โดนนะคุณ ตุ้ม ไปไม่มีคนตามเราให้นะครับ อย่าประมาท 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 อย่าประมาทเติมไปเฮ้ย โอ้โห ใจคอจะไม่ให้นี่จริงๆเหรอ มันเก้งๆตลอด เพราะมันเป็นโกเหรอ ผิวเป็นทองใช่ไหม แต่ผิวสีทองกระทบกับแสงจันทร์นี่สวยมากเลยครับ นี่จ้ะ เออมา อืม มา เอาหน้ามา โอเค อืม อืม อีกทีนึงไหม เออ มาไม้ไหนก็ได้ เพราะพวกกันอยู่หมดทุกทาง อ้อ อืม เออมา โอ้โหทำไมไม่เป็นท่าใหญ่ล่ะครับ อืม อ้าว ขอหนึ่งทีเลยได้ไหม โอ้ยเจอลม เออมามา ยังไงยังไงยังไง กลัวนะครับกลัว โดนจนได้ โอ้โหโดนอีกที
I feel terrible.
สองทีเลยเหรอเกินไปไหมนะ สวัสดีโทรนะครับ อืมอืมก็ยังมาจะสาโดน โอ้ขวานไม่เข้าเลย ต้องรับดาบ อืม ขอหนึ่งทีเหอะ ตายซะ อืม นี่ไงกลางอากาศแล้วล่ะ เคาะเคาะเคาะ อ่ะมา ปึ๊บ เป็นไรลูกอยู่ดีก็โกรธลูก วิ่งสามครั้งนะครับ แล้วยังไงจ๊ะแล้วยังไงจ๊ะลูก ชาร์จ ขอหนึ่งทีขอบคุณจ้ะ ถึงมันจะเบาแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจ อือหือ อืม มันจะมีฉากที่เข้ามาด้วยกันไหมนะ นี่จ้ะมันไม่โดนนะจ๊ะ อ้าวโอ้โหนึกว่ากันอยู่ หมดพอดี ตุ้ม โอเคโดนหน่อยก็ยังดี โอ้โหเกือบโดน ลงมาลงมาลงมาได้แล้ว นี่ไงชาร์จทีหนึ่ง มันไม่โดนอ่ะลูก โอ้โหสวย เติร์ดกันกลางอากาศแบบนี้ อือหือมาเลย มันกลัวว่ามันจะยากไปหรือไงวะไม่ผมมาเขาก็สองตัวเนี่ย เอาหมูมา อ้าวมาแล้วมาแล้วครับ ไม่รู้ว่ามาตามเวลาหรือยังไงแต่ว่ามาแล้วครับผม อ้าวมาถึงก็เจอกันเลย มาเจอกันเลย มาเจอกันเลยแบบนี้ โอ้จะตายก่อนไหมเนี่ยฮะ ติดพิษอยู่เนี่ย อ่าหายแล้วหายแล้ว โอ้ยโดนครับ นี่นี่นี่เป็นไง เป็นไงไฟไฟ ขอหนึ่งทีเถอะ นี่นี่มาเพื่อโดนมาเพื่อโดน อืม ผมควรจะซัดใครเนี่ย ซัดใครไม่รู้แต่ที่แน่คือเติมพลังก่อน งั้นก็ต้องซัดเขาก่อนนะครับ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ นี่ นี่จ้ะ ผมดับมองมาทำไมเนี่ยเสียมัน โอ้โห หลบหมดเลย หลบหมดเลย หลบหมดเลยปะล่ะ มันจะสู้กันไหม มันจะไม่สู้กันนะครับ มันจะรุมเรา มันจะยำเรานะครับ เดี๋ยวก่อนลูก วุ่นวายจริงลูก โอ้ย โดนจนได้ อ้าว โดนไฟกันเอง ล่วงมาก่อนหนึ่งตัว รีบ รีบปราบ รีบปราบหนึ่งตัวนะครับ นี่จ้า ปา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 ไปครับ อ้าว สวย สวย โอ้ย สวยไปล่ะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวลูก มันช่วยกันว่ะ มันช่วยกันว่ะ ฟื้นตัวแล้วว่ะ อ่า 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 โอ้ย ตายแล้ว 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 เติมพลังจ้า เติมพลังสิจ้า ไม่เติมพลังล่ะ The Little Shell save you from feeling นะครับ แปลว่าอะไรวะ ชีวิต
Oh, you're gonna pay!
อืม พอมันไม่มีเติมพลังให้ เราก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆอันนี้ มาดูกันครับ <laughs> ว่าจะรอดหรือเปล่า นี่แหละ นี่แหละครับ ความวุ่นวายของจริง ความวุ่นวายของจริงนะครับ โอ้โห วุ่นวายสุดๆ นี่ไงจ๊ะ เอ้ย ใครก็ได้ ใครก็ได้ เออ มาโจมตีกันเองได้ไหม เออ เออ หลบว่ะ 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 อืม ผมหลบก่อน ผมหลบก่อน เดี๋ยว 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 อ่ะ อ่ะ ก่อน เอาก่อน อ่ะ นี่ไง สะใจจริงๆครับ อื้อหือ ล้มกิ้ง ล้มกิ้งอี อือหือ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ เอาไว้ก่อนนะ ทีละตัวนะลูก คนหนึ่งบนฟ้า คนหนึ่งบนดินนะครับ โอ้ย ตาย ตาย ไม่ประมาทแล้ว ไม่ประมาทแล้ว อืม เออ ดีดี มาเลยจ้ะ อะไรอยู่ดีก็โกรธอะไร ไม่มีใครทำอะไรคุณเลยฮะ ไม่มีสักคนนะเว้ย นี่ไง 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 ไม่มีสักคนจริงๆ ไม่มีใครเขายุ่งกับคุณเลย โอ้โห สองที แล้วแถมยิ่งบินมาโฉบอีก บ้าไปแล้ว อืม โอ้ย โดนกัดเฉย อือหือ อะไรเนี่ย ตัวไหน ตัวไหนเนี่ย ผมกำลังดูกับตัว ตัวไหนเนี่ย ไม่รู้แล้วโว้ย อือหือ อือหือ เออ ซักกันเองมั่ง ภาคนี้มีซักกันเองนะครับ แล้วคุณคิดดูภาค เอ่อ Ultimate ไม่มีการซักกันเองนะครับ เดี๋ยว โอ้โห บ้าบอ ไอ้บ้า กินก่อน ผมต้องกินยาเองอะ ผมว่านะ โอ้ย ปิ้งเร็ว เออ อ่า เดี๋ยวก่อน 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 กินสเต็กก่อน กินสเต็กก่อนเลย โอเค บนดินกับบนฟ้า เออ มึงซักเองมาเหอะ มึงซักเองมาเหอะ อืม ยังโดนอีกอ่ะ มึงซัดต่อเลยเหรอ เดี๋ยวที่เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย โอ้ยโยนอีก ผมจะ ผมจะทำไงกับความไวป่วงนี่ดิ เดี๋ยวก่อนนะ เติมพลังเดียวนะตอนนี้ ไม่ได้ซัดเลย ซัดหน่อยเถอะ ซัดหน่อยเถอะ เออ โอ้ยโดนตลอด ความไวป่วงของจริง ไอชิบหาย ไอชิบหายเกือบ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เออ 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 จัดการกันเอง นั่นแหละ นั่นแหละ ซักกันเอง เออ เออ หาไปซักกันเองเลย หาไปซักกันเองเลย หาไปซักกันเอง นั่นแหละ ไม่รู้แล้วใครเป็นใคร แต่ว่าเดเท่จะตายแล้ว เดเท่จะตายแล้ว เดเท่จะตายแล้วเว้ย เออ ซักกันเองก่อนนะ เออ มา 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 เออ มาสิมา อ่า อ่ะ แล้วชาร์จทำไมวะเนี่ย เออ มา ซักกันเองเลยนะ มา ขอบคุณนะครับ ที่ช่วยกันซักเอง นี่นะครับ โอ้โห ผมไม่รู้แล้ว
You're the best, pal.
ถ้าคุณจะตายด้วยน้ำมือของเพื่อนคุณเนี่ย ผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆนะครับ ตายแล้วหนึ่งนะครับ ง่ายนะครับที่เหลือ ง่ายว่ะ ปากดีจริงๆ ตายไปหนึ่งเนี่ย เก็บให้เรียบร้อยครับ อ่ะ
Carve, carve, carve.
ครับโชว์ด้วยเป็นไงล่ะ ไม่มีใครทำอะไรได้ ไม่มีใครทำผมได้
All right, see what we have.
ผมไม่กลัวด้วย ไม่กลัว เออ ทำไมเราได้ด้วย ปัดโถ คนกำลังแล่ คนกำลังแล่ เฮ้ย
Carve, carve.
คนกำลังแล่ได้ยินไหมได้ยินไหมเดี๋ยวเอกอะไรทางไหน โอ้โห เออ คนกำลังแล่ สุดท้ายแล้ว เนี่ย
What we have.
ไม่โดนจ้ะ อ่ะ จบมา รูบี้สองอัน
You're the best, pal.
ตายซะเถอะ ในเมื่อนายเหลือคนเดียวแบบนี้ ความไวป่วงมันจบลงแล้ว นี่จ้า ล่วงล่วงสิ คุณคุณ คุณต้องล่วงอยู่แล้ว อ๋อ กันได้อีกต่างหาก นี่จ้า ซิลเวอร์รันทะร้อนเหรอ ถ้าเป็นภาคนี้ก็ไม่เท่าไหร่เฟ้ย ไหนวะ โอ้โห หลบก่อน หลบก่อน หลบก่อนนะครับ โอ้ย ตายตาย ความต่อเนื่องของเขานี่มัน อืม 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 อ๋อ ลมพัดแรงจริงเลยคืนนี้ อือหือ โอ้ย เอ้ย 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 อ่ะ ตายซะ เวอร์ แถมยังโดนโจมตีไหมเนี่ย ไม่โดนนะครับ กระโดดหลบทันนะครับ เพราะว่ามันเป็นอมตะจ้ะ อ้าวล้ม อ๋อ ยังไม่ล้มนะครับ เขามีการล้มเนี่ย ผมเบื่อจริงเลย รอก่อน รอก่อน ไม่โดนหรอกครับ นี่จ้า เอา ทิ้งก่อนนะจ๊ะ ทีเดียว นั่นแหละ อืม อืม ขอหนึ่งหน้า ขอหนึ่งหน้า หนึ่งหน้าเต็มเต็ม หนึ่งหน้าเต็มเต็ม ซึมไปเลยไหมนะ ซึมไปเลย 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 อ่า จบ ตูมโดนไปนิดเดียว ตูมโดนไปนิดนึงครับ อ้าว มันบังคับไม่ได้ดั่งใจ เราก็อย่าไปเสี่ยงดีกว่า เราเอาแบบจังๆดีกว่าครับผม น่าเสียดายที่ไม่ได้มากันตั้งแต่แรก ไม่เห็นต้องกลัว สาย hardcore อย่างเราจะสู้ไม่ได้เลย แต่ก็ไม่แน่นะ ผมว่าไม่รอดนะ ถ้าเขาไม่โผล่มาตรงกลางหรืออะไรเงี้ยเนาะ อะไรครับ อะไรเนาะ อ่า ตายซะ โอ้โห น่าเสียดายที่ไม่โดนนะพวก ถ้าโดนแล้วก็คงเจ็บหนัก อาจจะตายได้เลย ไร่รำดาบ อืม แล้วก็กินเข้าไปเพื่อความไม่ประมาทแค่นั้นเอง เพราะว่าเราจะมานั่งเสียวกันไม่ได้ กับแค่ Silver Rathalos ที่ไม่ใช่แม้แต่ epic อืม มันก็แค่เด็กเมื่อวันซืน เท่านั้นแหละ วาย ฟาดเต็มหน้า อ่ะ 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 ฟาดเต็มหน้าดิ นี่ไงน้องล่วงโคตรจะใจอ่ะ ไม่ต้องใช้แฟลชกูก็ทำล่วงได้ มีอะไรไหม โอ้โห แล้วลืม ลืมอ่ะ ลืม ลืม แต่ว่าก็ไม่เป็นไร มา มา เออ มา จะโกรธกันแค่ไหน มันก็ต้องโดน ด่ามา อ๋อ งงเลย งงเลย เจอนักล่าในตำนาน ล่วงนี่ กิ้งนี่ ตำนาน ตำนานใครไม่รู้ อ่ะ กินก่อน กินก่อนครับ พิษเขาแรงจริง ถึงแม้ว่าจะไม่เท่าเลเทียนก็เถอะ นี่ไง นี่ไง พวก พวก เอาอีกไหมอะ เอาอีกไหมแล้ว โคตรแรง ตายไปซะ มันจบ มันจบแล้ว อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ ประมาณไม่ได้ เติมพลังก่อน เติมพลังก่อนครับ อืม ฮึบ อืม อืม หลบก่อน ชาร์จ อืม ล่วงกลางอากาศ ตายแล้วครับ อืม จบ Silver Rathalos สำหรับภาคนี้ก็ จะบอกว่าสมชื่อ ผมว่าก็ได้แหละ ความวายป่วงตอนเข้ามาสองคนนี่มันก็วายป่วงจริงจังครับ ก็ยังโอเคอยู่ แต่มันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เพราะว่าเกาะผมมันโหดเกิน ถ้าจะบอกว่าให้เปลี่ยนเกาะ ผมว่ามันก็อาจจะไม่สนุก โอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Silver Rathalos Silver and Gold นะครับ อือหือ ก็เสียดายนิดนึงที่เขาไม่ได้มาพร้อมกันตั้งแต่แรกนะครับ ไม่งั้นอาจจะตื่นเต้นกว่านี้ครับ นี่ก็ แค่นี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้ว ผมตายไปรอบนึงแล้วแหละ เนี่ย Master Rank ก็ได้เยอะอยู่ครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับกับ Gold and Silver ตามที่ เอ่อ ตัวผมอยากจะเล่นนะครับ ในที่สุดก็ได้เล่นแล้วสำหรับภาคนี้ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่อีเวนต์ เอ้ย ไม่ใช่เป็นแบบ quest หลักอะไรก็ตามนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่า ตอบโจทย์ได้ดีเหมือนกันนะครับ ขนาด โอ้โห ยังไงเกมนี้ก็ยังสนุกอยู่ดีนะครับผม เฮ้ย ผมว่ามันเราน่าจะพอได้เกาะของเขานะ ลองดูไหมครับ ซื้อไว้เล่นๆเนาะ แต่คงไม่ได้อัพอะไร เพราะว่าถ้าอัพเนี่ยก็คงจะนานไปครับ เนี่ยมี Windproof มีพวกโอเคแล้วครับ แต่นี้มี มีนี้มี
I'll put everything Master Hammond taught me to good use.
Peak Performance อ่ะ
I can swing whatever you need.
Counter Strike มี Evade Widow ครับ มันก็ดูดีกว่านะ เอาจริง มี Divine Blessing ด้วยครับ อืม แต่เนี่ย อาจจะดูน้อยนะครับ แต่ว่า มี Fire Attack นะ Critical Boost นะครับ เพิ่ม Damage Critical Hit สี่สิบ ก็ถือว่าเจ๋งอยู่นะ แล้วก็พูดถึงการสวมใส่นะครับ เนี่ยดูดีอยู่ครับ กับนี้ครับ ลองดูดีกว่า เผื่อได้นะครับ ไปกด โอ ซื้อ ยังไม่ใส่ ยังไม่ใส่นะจ๊ะ
Strike while the iron's hot.
ยังไม่ใส่นะจ๊ะ
You got it.
โอ้ยได้จริงด้วยครับ แล้วก็ถ้าเอาจริงอ่ะมันต้องมานั่งอัปเกรด นะครับ
All right, let's make it happen.
เนี่ยต้องมานั่งอัปเกรดแบบโอ้โหโอ้โหจะมีเยอะก็เหอะมันดูเหมือนเยอะนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าใช้เนี่ยคือหมดเกลี้ยงนะเนี่ยใช้ที่สี่สิบอันนะครับถึงจะเต็มแล้วถ้าเป็นแบบอาญานี้ก็ตามครับ
Let's get you fixed up then, shall we?
เห็นสองร้อยยี่สิบอันนะครับแต่ว่าใช้ทีอะสองร้อยยี่สิบมันยังไม่เต็มเลยมั้งเนี่ยโอ้โหโคตรสุดยอดเลยครับมันจะต้องสะสมคิงอีกเยอะๆเลยนะครับดังนั้นถ้าจะกลับมาใช้ได้เนี่ยเราคงต้องนั่งดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะทำยังไงแล้วแถมจะมีเรื่องของคิวโร่อีกนะมีหลายอย่างที่ต้องทำนะครับสำหรับการที่จะซื้อเกาะหนึ่งเกาะแต่ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่มาร่วมสนุกกันนะครับกับการเจอกับ
Be careful out there.
Gold Silver ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าคราวหน้านะครับเราจะเจอตัวกับตัวอะไรนะไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มาฟังที่มารับชมกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ